อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันในช่วงตอนค่ำๆเนาะณตอนนี้ก็เวลา1ทุ่มจะ2ทุ่มแล้วนะฮะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายในวันนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลมาจากเลขวิ่งบนร้านทองนั่นเองที่หลายคนต้องการนะฮะเลขวิ่งพี่หม่ำนะครับ ชุดล่างปากกา2สีเนาะเลขดับบนทุกๆหลัก by tontip หรือว่าอาจารย์ต้นทิพย์นั่นเองเนาะ มาตัวคร่าล้าน%นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยเนาะฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มกับข้อมูลของเม็ดเดียวเจ๊ฝนนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้นะครับผมก็งวดที่ผ่านมาให้เข้า72เป็นชุด2ตัวบนตรงๆเลยนะครับในงวดนี้จะมีเม็ดเดียวให้มาที่74เลยนะครับในงวดนี้74นะครับใครที่ชอบ74ในงวดนี้ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฝนเม็ดเดียวด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลจากแอดหนิงเป็นชุดสูตรเลขเด่นบนนั่นเองนะครับหรือว่าสาวใบบัวเนาะงวดที่ผ่านมาชุดนี้ผมก็ไม่เห็นมาลงให้นะครับในงวดนี้ก็เห็นเป็นงวดแรกเนาะซึ่งในงวดใหม่วันที่16เดือน6 2564นะครับจะเป็นเลขเด่นบนให้มาที่4และ5ในงวดนี้นะครับเด่น4จะมี40 46 48 49นะฮะเด่น5ก็จะมี50 56 58 59ด้วยเหมือนกันนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนิงสาวใบบัวด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูลเลขเด่นบนล่างแอดนานานะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้งวดที่ผ่านมาก็ไม่ผ่านทั้งบนไม่ผ่านทั้งล่างเลยนะฮะในงวดหน้าก็ประจำวันที่16เดือน6 2564เนาะจะมีเลขเด่นบนให้มาที่0และก็1นั่นเองนะครับและเลขเด่นล่างก็ให้มาที่7และ8นะครับ7และ8ในงวดนี้ แน่นอนนะครับผมว่า7กับ8ให้ชนกับหลายเจ้าเลยนะครับใครที่ติดตามของแอด นานาก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนานาด้วยนะครับ และข้อมูลถัดไปจะมาจากข้อมูลเลขชุดจับคู่เด่นล่างจากเคยเหนือรูปแบบนางกวักนะฮะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเฉพาะเลขเด่นเนาะ4นะครับในงวดนี้ในคลิปนี้จะมาแบ่งปันข้อมูลเป็นชุดจับคู่เด่นล่างนะฮะจะมี 10 14 24 41 20 74 45 46 81 84นะครับชุดเน้นจะไปที่ 20 74 และ 84 นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจาก ชุดจับคู่เด่นล่างนางกวักเขยเหนือด้วยนะครับ และข้อมูลถัดไปจะเป็นข้อมูลมาจากชุดบนแอดหนูดีนะครับงวดที่ผ่านมาชุดนี้นะครับผมไม่เข้านะครับผมในงวดหน้าเราก็มาตามต่อกันเลยนะครับซึ่งในงวดใหม่วันที่16เดือน6 2564นะครับจะเป็นเลขวิ่งบน1ตัวเดียวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีชุด3ตัวบน3ชุดด้วยกันเนาะมี719 721และ710นะครับแล้วก็จะมีชุด2ตัวบนนะครับ4ชุดด้วยกันเนาะ4หางจะมี12 15 16 19นะฮะและเลขฝันของแอดหนูดีจะเป็น07และ01ค่ะในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามของแอดหนูดีก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากแอดหนูดีนะครับและข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูลเลขเด่นบนเลขดับล่างและเลขเด่นล่างเทพบรรลือนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้นะครับก็เป็นของแท้เหมือนกันเนาะเพียงแค่ว่าเป็นชุดเต็มเท่านั้นนะฮะแต่ว่าชุดที่ผมได้ลงไปคลิปก่อนหน้านี้นะฮะเป็นของแท้เหมือนกันเนาะเพียงแค่ว่าเป็นชุดตัดเท่านั้นของเทพบรรลือนะฮะในคลิปนี้จะมาเป็นชุดเต็มรูปแบบเนาะซึ่งในงวดนี้วันที่16เดือน6 2564นะครับจะมีเลขเด่นบนให้มาที่2 3และ4ในงวดนี้นะครับ ก็จะมีชุดจับคู่จากเลขเด่นบนเนาะมี 20 28 29 30 38 39และ 40 48 49นั่นเองนะครับและก็จะมีชุด3ตัวบนนะครับทั้งหมดก็30ชุดด้วยกันตั้งแต่520จนถึง549ให้มาตามนี้เลยนะครับเป็นข้อมูลชุด3ตัวบนของเทพบรรลือนะครับและก็ใบนี้จะเป็นใบเลขดับล่างให้มาที่2ตัวเดียวนะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นเลขดับ2กับ5เนาะจะเป็นเลขดับชุดเต็มของเทพบรรลือนะฮะก็เป็นของแท้เหมือนกันนะครับและใบนี้จะเป็นใบเลขเด่นล่าง ของแท้แน่นอนของเทพบรรลือนะฮะก็จะมีชุดเต็มเนาะชุดเต็มทั้งหมดก็ให้มาตามนี้เด่น 0 เด่น 4 เด่น 7 เด่น 8 และเด่น 9 ในงวดนี้นะครับและก็จะมีชุดจับคู่จากเลขเด่นในงวดนี้ทั้งหมดก็ 15 ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ 03 จนถึง 93 ให้มาตามนี้เลยนะครับใครที่ชอบชุดไหนก็เลือกและก็คัดเอาไว้ในใจได้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเทพบรรลือด้วยนะครับ และข้อมูลถัดไปจะมาจากข้อมูลเลขดับลดต้นทุน by tontip นะฮะเป็นสูตรเดิมเจ้าประจำเลยนะครับงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับบนจะเป็น4นะฮะสูตรนี้ สลากออกบน 972 ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะในงวดใหม่นี้วันที่16 เดือน 6 2564 จะเป็นเลขดับบน 0 ตัวเดียวนั่นเองนะครับและใบนี้จะเป็น ใบที่ 2 ของต้นทิปเนาะจะเป็นเลขดับบน 3 ตัวเดียวเหมือนกันเลยนะครับใครที่ติดตามของเลขดับบนทุกๆหลักต้นทิปก็มาเซฟเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะครับและใบนี้จะเป็นใบข้อมูลแต้มรวม2ตัวบนต้นทิปเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาให้เข้า9เนาะเป็นชุดแต้มรวมบนนะบนก็ออก2ตัวบน72นะครับในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564จะเป็นเลข แต้มรวมบนแต้มรวม10หน่วยบนเนาะมี0 9 1 2 3และ4นะฮะ ก็6ตัวด้วยกันนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลจาก ต้นทิปด้วยนะครับ และข้อมูลถัดไปจะเป็นข้อมูลจากโค้งสุดท้ายคนคอหวยนะฮะในงวดนี้ ฟันธงมาว่าเป็นเลขวิ่งล่าง9ตัวเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีชุดจับคู่จากเลขวิ่งล่างจะเป็น94และ96 2หางฟันธงแล้วว่าชุดนี้นะฮะใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าเนาะขอขอบคุณข้อมูลจาก คนคอหวยด้วยนะครับ และข้อมูลถัดไปจะมาจากข้อมูลเลขวิ่งบนล่าง2ตัวมาตัวคร่าล้าน%นะครับ ข้อมูลเจ้านี้นะครับหลังจากที่ให้เข้ามาต่อเนื่องหลายงวดเลยนะฮะแต่งวดที่ผ่านมาก็หลุดอย่างน่าเสียดายเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อกันนะฮะ ในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564จะเป็นเลขวิ่งบนล่าง7และ6 2ตัวนะครับในงวดนี้แน่นอนว่างวดนี้นะครับ7และ6ชนกันหลายเจ้าเลยนะครับก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะให้เข้าหรือไม่นะครับแล้วก็จะมีชุดจับคู่3ตัวที่เป็นชุดชอบส่วนตัวของมาตัวคร่าเนาะในงวดนี้จะมี8 3 7 2 6 8นะฮะ7 8 9และ8 7 6 4ชุด4หางในงวดนี้ของมาตัวคร่านะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากมาตัวคร่า ล้าน%ด้วยนะครับ และข้อมูลถัดไปจะมาจากข้อมูลปากกา2สีเป็นชุดล่าง3ชุดนะฮะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้ามาต่อเนื่อง2งวดแล้วนะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้า72ไปขึ้นบนเนาะในงวดนี้เราก็มาตามต่อกันนะครับในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564จะเป็นเลข ชุดล่างทั้งหมด3ชุดด้วยกันเนาะมี95 05และ15นะฮะ95 05และ15ในงวดนี้ใครที่ขอเข้ามาก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าขอขอบพระคุณข้อมูลจากปากกา2สีด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากเลขวิ่งบนร้านทองนะฮะเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่หลายคนต้องการหรือว่าขอเข้ามากันเยอะมากเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาไปลงล่าง4เนาะไปลงล่าง4หลัก10ของ2ตัวล่างนะฮะในงวดนี้เราก็ มาตามต่อเนาะซึ่งในงวดนี้วันที่16เดือน6 2564นะครับจะมีเลขวิ่งบน6ตัวเดียวนะครับ6ตัวเดียวในงวดนี้นะครับก็ใครที่ขอเข้ามาก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้าเป็นเลขวิ่งก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขวิ่งร้านทองด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากข้อมูลเลขวิ่งบนล่าง2ตัวพี่หม่ำนะครับงวดที่ผ่านมาให้เข้า7นะครับให้เข้า7หลัก10ของ3ตัวบนบนก็ออก972เนาะในงวดใหม่นี้วันที่16เดือน6 2564นะฮะใครที่รออยู่ก็ จะมีเลขวิ่งบนล่าง7และก็8ให้มาที่ ตัวเดิมเลยในงวดนี้นะฮะก็แน่นอนนะฮะว่า7กับ8ก็ให้ชนกันหลายเจ้าเลยนะครับก็ในงวดนี้จะมา8กับ7หรือไม่ต้องติดตามกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนล่างแอดหม่ำจกมกด้วยนะครับ